ออกเสียงคำแต่ละคำให้ชัดๆ อักขระกระดกลิ้นรอเรือลอลิง และหางเสียงศรัทธาขึ้นให้ถึงที่สุดก่อน เข้าใจความหมายครูไหมคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเว้นช่วง 5 4 3 2 ไป
สาธุชนได้มาร่วมงาน บอกบุญทุกท่านมาสร้างกุศลครั้งใหญ่ วัดตะเก้าห้องยังขาดปัจจัย บูรณาวัดใหม่บอกผู้เลื่อมใส ศรัทธา
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายชลอ สุ่มพุ่มนะครับเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งนะครับอายุ 54 ปีครับผม
รู้จักครูจ๊ะเอ๋ได้ยังไงคะ
พอดีได้เปิด YouTube แล้วก็ติดตามคุณครูจ๊ะเอ๋เมื่อปี 2017 มานะครับก็ตอนแรกชอบการร้องของคุณครูจ๊ะเอ๋แล้วก็ฟังใน YouTube ปรากฏว่ามันติดหูมานะครับในเรื่องการใช้เสียงหรือว่าการฝึกเรื่องการหายใจนะครับเนื่องจากว่าผมได้ทำการแต่งเพลงให้กับวัดก็เลยอยากจะมาเสริม แล้วก็เรียนเรื่องการใช้เสียงนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้เป็นนักร้องนะครับเป็นแค่คนแต่งเพลงอิสระนะครับเพื่อจะเอา เสียงของผมนี้เข้าไปประกอบกับการแต่งเพลงนะครับให้กับวัดแล้วก็เพื่อที่จะทำบุญด้วยหลังจากที่ไม่ได้เรียนกับครูจ๊ะเอ๋นะครับเรื่องการใช้ลมหายใจที่ถูกต้องแล้วก็การฝึกการใช้เสียงไม่ให้เสียงนั้นผิดไปจากภาษาไทยนะครับก็นี้ก็ได้ความรู้เยอะเลย ก็จะฝากคนที่สนใจนะครับที่จะร้องเพลงหรือก็อยากจะมาเรียนร้องเพลงนะครับก็ขอเชิญชวนแล้วก็ขอแนะนำนะครับคุณครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com นะครับสำหรับท่านที่สนใจอย่าลืมนะครับให้มา เรียนที่นี่เลยนะครับหรือมาเรียนตัวต่อตัวกับคุณครูหรือคุณครูเขาจะเปิดคอร์สออนไลน์นะครับ ก็คุณครูก็เป็นคนใจดีนะครับเข้าถึง นักเรียนว่าเรามีความสามารถขนาดไหนนะครับอันนี้ก็คุณครูก็จะแนะนำ ชี้แนวทางนะครับอันไหนผิดอันไหนถูกก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้เอาไปพัฒนาและก็ปรับปรุงในอนาคตยิ่งขึ้นไปนะครับข้อดีก็คือได้มีการเรียนตัวต่อตัวแล้วก็คุณครูเขาจะ ทำการบอกตรงๆเลยนะครับไม่มีการกักนะครับไม่มีการอ้อมแอมนะครับก็คือพูดตรงๆเลยว่าเราติดตรงไหนเราจะต้องแก้ไขตรงไหนนะครับให้เราไปพัฒนานะครับนักเรียนบางคนถ้าไม่มีเวลานะครับ ก็จะเรียนทางออนไลน์อันนี้ก็เรียกว่าการสัมผัสหรือการจะพูดคุยเวลาเราใช้เสียงการร้องอันนี้ก็คืออาจจะไม่รู้ว่าจะตรงกับที่ว่าเราตั้ง เป้าไว้หรือเปล่าไม่เหมือนกับการมาเรียนตัวต่อตัวนะครับก็คือคุณครูเขาจะบอกเลยแล้วก็สามารถแก้ไขตรงนั้นได้เลยนะครับ
ก่อนหน้านี้ที่ดูคลิปความรู้ครูใน YouTube เนี่ย ได้ความรู้มากน้อยแค่ไหน และได้เรื่องอะไรบ้าง
ก็ตอนแรกที่ผมดูนะครับคือผมดูผ่านๆนะครับก็ ตอนนั้นยังไม่ได้ฝึกนะครับก็พอดีได้แต่งเพลงให้กับวัดเพื่อจะทำบุญ ก็ย้อนกลับมาดูคลิปที่ผ่านมานะครับ เรื่องการหายใจแล้วก็การออกเสียง อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับ อย่างเช่นการใช้ตัวรอตัวเรือหรือการควบกล้ำอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ คือร้องแล้วทำให้น่าฟังยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเราร้องเป็นคำๆมันไม่ใช่การร้องเพลงนะครับ แล้วก็การขึ้นตัวโน้ตเสียงนะครับ อันนี้ทำให้มีประโยชน์สำหรับคนที่ไม่เคยร้องเพลงเลย หรือคนที่ร้องเพลงอาจจะว่าเสียงดีแต่ว่าร้องไม่ตรงคีย์ไม่ตรงกับตัวโน้ตนะครับ อันนี้ทำให้เรา เอาไปปรับใช้ได้นะครับ อันนี้ผมก็เลย ตัดสินใจแล้วก็ติดตามแล้วก็หวนกลับมานะครับ เพื่อจะมาทำเพลงนี้นะครับ เลยก็มาหาคุณครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี.com นะครับ ให้ท่านได้ช่วยชี้แนะ แล้วก็ได้ช่วยอธิบายสิ่งที่มันขาดหายไป แล้วก็อันไหนที่ถูกแล้วก็อันไหนที่ผิดครับผม
ปัญหาที่เกิดขึ้นในการร้องเพลงจนทำให้คุณชลอตัดสินใจมา คือเรื่องอะไร
ปัญหาที่ผมต้องมานะครับ เนื่องจากว่าเรายังใช้เสียงไม่ตรงกับคีย์นะครับ รวมไปจนถึงการเว้นระยะในการร้องเพลง แล้วก็การใช้ลูกปากนะครับ อันนี้ก็ทำให้มันเป็นปัญหาอุปสรรคทำให้เสียงเรามันไม่ชัดนะครับ
ปัญหาของคุณคือคร่อมจังหวะค่ะ
ครับ
<laughs> ทำไมไม่พูด
อ๋อ ปัญหาของผมก็คือ
มันคร่อมเพราะว่าตอนที่ส่งเพลงไกด์มาครูก็ทักไปก่อนเลยตั้งแต่ยังไม่เจอตัวจริงกันเลยอะพูดได้เลยค่ะ
ปัญหาก็คือผม ร้องเพลงคร่อมจังหวะนะครับ ก็หลายจุดนะครับทำให้ต้องมาปรับ ต้องมาขอคำชี้แนะจากคุณครูจ๊ะเอ๋นะครับ ก็สามารถ ปรับเรื่องการร้องเพลงคร่อมจังหวะได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็สามารถร้องเพลงตรงจังหวะ แล้วก็ มีการเพิ่มทักษะนะครับ ว่าเราจะลงจังหวะให้มันพอดีกับดนตรีแบบไหนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาหลักที่ผมมาเลยนะครับ
คุณชลอเรียนกับครูจ๊ะเอ๋มากี่คอร์สคะ
ผมเรียนกับครูจ๊ะเอ๋มา1คอร์สนะครับ ทั้งหมดเลย6ครั้งนะครับ แต่เนื่องจากว่าเรายังไม่สามารถที่จะร้องไกด์ได้ดีนะครับ ก็เลยต่อกับคุณครูจ๊ะเอ๋อีก1ครั้งนะครับ คุณครูก็จะเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ไกด์เพลงให้กับผมนะครับ ตอนนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้แล้วก็สามารถส่งไกด์ได้ดีเลยครับ
ผลลัพธ์ที่ได้จากการเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คืออย่างที่พูดไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการร้องเพลงคร่อมจังหวะนะครับ แล้วก็การ พูดให้มันชัดขึ้น แล้วก็เรื่องการออกตัว R ตัว E หรือว่าการใช้ตัว U ให้มันเข้ากับรูปปากของเรานะครับ แล้วก็เป็นการฝึกการหายใจนะครับ หัวใจการร้องเพลงก็คือการหายใจนั่นเอง ตัวนี้ก็ผมก็สามารถนำไปพัฒนาแล้วก็สามารถให้ร่างกายผมได้แข็งแรงนะครับ พร้อมที่จะร้องเพลงแล้วก็ เรียกว่าอาการออกกำลังกายไปในตัวด้วยครับ
จากการฝึกการหายใจทุกๆวันเนี่ยมีความรู้สึกหรือได้ผลลัพธ์อะไรกับร่างกายบ้าง
จากการหายใจนะครับที่คุณครูจ๊ะเอ๋สอนให้นะครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับก็ทำอะไรก็ไม่เหนื่อยนะครับเหมือนกับเราออกกำลังกายไปในตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการไปไหนมาไหนหรือการพูด เวลาเราได้ทำการอบรมให้กับพนักงานนะครับก็สามารถยืนพูดได้นานขึ้นแล้วก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับที่เคยเป็นโรคภูมิแพ้นะครับตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถจะทำระบบเกี่ยวกับเรื่องงานอื่นๆได้ด้วยครับ
พอใจในผลลัพธ์ของการเรียนไหมคะ
ก็ยอมรับว่าเป็นที่พอใจนะครับแค่เพียงข้อเดียวก็ยังทำให้เราพอใจนะครับถ้ามีเวลาหรือถ้ามีโอกาสข้างหน้านะครับผมก็จะพัฒนาแล้วก็จะมาเสริมแล้วก็ต่อยอดกับครูจ๊ะเอ๋ต่อไปครับผม
โอเค งั้นฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ขอฝากผลงานเพลงของผมด้วยนะครับที่คุณครูจ๊ะเอ๋ได้ ทำการชี้แนะแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์นะครับถ้าใครผ่านไปจังหวัดพิษณุโลกฝากให้ท่านเข้าไปที่วัดสระเก้าห้องนะครับตั้งอยู่ที่ตำบล หัวรออำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นหมู่บ้านเต็งสำนักนะครับ ก็ผมแต่งเพลงนี้เพื่อที่จะสานต่อจากคุณพ่อนะครับคุณพ่อผมก็ช่วยในการบริจาคเกี่ยวกับพวกไม้สมัยก่อนนะครับปัจจุบันนี้วัดนี้ยังขาดการพัฒนานะครับก็ขอฝาก ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปเยี่ยมชมหรือเข้าไปดูเกี่ยวกับเรื่องพิพิธภัณฑ์ของวัดได้นะครับตอนนี้อนาคตก็จะทำเป็นวัดที่พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ที่สมเด็จพระนเรศวรท่านได้เอาทหารม้าหรือทหารช้างไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ตอนนี้ก็ขาดการทนุบำรุงรักษานะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับไป ช่วยกันพัฒนาวัดด้วยกันครับผม ก็ฝากผลงานเพลงนะครับบอกบุญวัดสระเก้าห้องไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม หลวงพ่อขาวอยู่ที่วิหาร องค์พระนเรศวรนั้น ตั้งอยู่ด้านหน้า สถานที่นี้เคยเป็นที่เลี้ยงช้างเลี้ยงม้า แหล่งรวมทหารกล้า ของพระนเรศวร